สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเปิดไพ่นะคะ ปักหลังของเดือนกุมภานะคะ เดินทางมาถึงชาวมังกรกันแล้วค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ กองแรกนะคะ ตัวตนของคุณมังกรค่ะ กองที่2ค่ะ ตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ พลังงานขึ้นเป็นคิงถือถ้วยแล้วก็ขึ้นกลับหัว ต้องระวังเรื่องของความอ่อนไหวทางอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้ มันจะมีเรื่องที่กระทบจิตกระทบใจคุณได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ต้องระวังใจตัวเองนะ มาดูค่ะ พลังงานของคุณใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็น5ดาบกลับหัวนะคะ นี่ถือว่าดีนะ แปลว่าถ้ามันมีเรื่องที่เคยเป็นปัญหาคาใจไม่สบายใจนะคะ อุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ย รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ คุณเนี่ยพร้อมที่จะจบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในอดีต ยิ่งในปัญหาที่มันจบไปแล้วด้วยนะคะ เมย์ก็มองว่ามันจะไม่กลับมากวนใจเราอีกนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการันตีในเรื่องราวของเรื่องเก่าๆที่ไม่สบายใจนะคะ จะจบไป แล้วก็มี9ดาบ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของการคิดมากนะคะ ในพลังงานท้ายสำรับ คิงถือถ้วยกลับหัว บวก9ดาบก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่มันอาจจะเข้ามาเป็นสถานการณ์ในช่วงของปักหลังนี้นะ ที่อาจจะทำให้เรามีความเครียดได้เหมือนกันนะคะ จบปัญหาเก่าแต่ปัญหาใหม่ที่เข้ามาเนี่ย พยายามอย่าไปโฟกัสกับมันมากนะคะ ให้โฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีดีกว่า แล้วก็เอาอุปสรรคที่มันหมดไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ต้องรู้จักค่ะคำว่า appreciate นะคะ โมเมนต์ดีๆนะ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้มันต้องปล่อยวางนะคะเนี่ยค่ะไพ่ Ace of Wands ขึ้นกลับหัวบางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้พลังงาน Wands หรือว่าไม้คทาเนี่ยมันหมายถึงเกี่ยวกับ passion เกี่ยวกับหน้าที่การงาน อาจจะมีอะไรที่มันติดขัดนะคะ แล้วก็เราอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยโอกาสมันอาจจะยังมาไม่ทันใจเราเนี่ย เราก็ต้องไม่คิดมากกับเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็อย่าใจร้อนใส่กันนะสองถ้วยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยความสัมพันธ์จะโอเคนะคะ ถ้าคู่ไหนที่อาจจะมีปากเสียงอะไรกันบ้างเล็กน้อยเนี่ยก็จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มาดูพลังงานเขานะคะ Temperance กลับหัว ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องปรับตัวนะคะ รักษา balance ในชีวิตหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ เรื่องความสัมพันธ์เมย์ก็มองว่าเขาพร้อมที่จะปรับตัวนะคะ เพื่อคุณสามดาบกลับหัวนี่ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างจาก5ดาบกลับหัว ก็ อุปสรรคปัญหานะคะ หรือว่าการทะเลาะกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ก็จะหมดไปแก้ปัญหาได้นะคะ The Sun ที่กลับหัวก็หมายถึงว่าเร็วๆนี้ ในชีวิตของเขาเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องที่มันสดใสมากขึ้นนะคะ รวมถึงถ้าใครมีปัญหาความรักด้วยนะจะตกลงกันได้นะคะ แล้วก็มี7ถ้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของงานเนี่ยอาจจะเยอะนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะต้องไปโฟกัสที่เรื่องของงาน เราก็ต้องให้เวลาเขาให้ที่ว่างเขานะคะ มาดูค่ะบทสรุปนะคะ10ถ้วยกลับหัว เดี๋ยวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าใครที่ อยากที่จะมี commitment ที่มันมากขึ้น การมั่นหมายแต่งงานได้สถานะอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะคาดหวังได้ในช่วงเวลาภายใน 1-3 เดือนข้างหน้าด้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่6ถ้วยนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณ2คนนะคะ แล้วก็สิ่งที่เคยทำร่วมกันน่ะนะ บอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ มีพลังงานคิงถือกระทากับหัว อันนี้ขึ้นมาเตือน นอกจากจะคิดมากแล้วยังต้องพยายามควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่คิดมากแล้วใจร้อนบวกกันเข้าไปเนี่ยพังได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของการงานหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สี่คทาที่กลับหัวนะคะ พลังงานคล้ายๆ10ถ้วยกลับหัวก็เรื่องของความมั่นคง เรื่องของสถานะนะคะ การยกระดับความสัมพันธ์อะไรต่างๆ สามารถพูดคุยกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ Romantic Feeling นะคะ มี Playfulness แล้วก็ True Love ไพ่ดีมากๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นเลยนะคะ คุณสองคนมีพลังงานคู่แท้กันด้วยนะคะ มีความเป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็ใจตรงกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะบอกว่าเวลาให้กันอาจจะมีน้อย เพราะว่ามันจะไปเครียดเรื่องของการงานซะมากกว่าอะไรแบบนี้ แต่พลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันจะเบานะคะ มันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาเพิ่มเติมเนาะ ดังนั้นพลังงานท้ายสำรับที่ว่าคิดมากเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คำแนะนำนะคะ ใบนี้อยากออกนะคะ เดือนนี้นะคะจักรวาลส่งพลังงานบวกมาช่วยคุณเยอะมากเลยนะคะ เขาจะดลบันดาลให้คุณได้มีโอกาสดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของงานความก้าวหน้า แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาเป็นเรื่องใหม่ๆ แล้วก็ คุณจะมีผู้ช่วยด้วย ถ้าคุณติดขัดเรื่องไหนเนี่ย สามารถเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดหรือคนที่คุณไว้ใจได้เลยค่ะ แล้วก็มีไพ่ yes นะคะ แปลว่าคุณจะสมหวังทุกเรื่องนะคะ ทุกอย่างที่คุณกำลังคิดมากอยู่เนี่ยนะคะ รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนนะ ก็เบาใจได้นะคะ แล้วก็รับพลังงานบวกไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่แมสเซจจากคนรักนะคะ เดี๋ยวขอสับใหม่นะคะ เพราะว่าหลุดมาเยอะไปนะคะ ขอใบเดียวนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาจับกันหนึ่งใบนะคะ I don't react when people mention you สำหรับคู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณห่างกัน แล้วเวลาที่คนรอบๆตัวของคนรักของคุณเนี่ยเขาถามไถ่ถึงคุณเนี่ยเขาก็ทำเป็นไม่สนใจนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณตลอดนะคะ ในช่วงเวลาที่มีปัญหาหรือว่าห่างกันนะ อันนี้ก็เป็น message โดยตรงเฉพาะคู่ที่มีปัญหากันนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นะ ถ้าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหาก็ตรงนี้ไม่ใช่ message ของคุณนะคะ คนรักเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ พูดง่ายๆเนาะเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยมีความคิดถึงคนึงหาคุณอยู่ตลอดเวลา แต่เวลาที่ใครมาพูดถามถึงคุณเนี่ยในช่วงเวลาที่งอนกันนะเขาจะทำเป็นไม่สนใจ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้แคร์คุณอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ลองสังเกตดูคนรักของเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณชาวมังกรและก็ชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบความทำนายนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมเม่ได้นะคะแล้วก็ พิมพ์น้อมรับคำทำนายตรงท้ายคลิปได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามนะคะ ข้อมูลนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นได้เลยค่ะ ยินดีนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ